มากินหอยวันนี้วัตถุดิบธรรมชาติ หลายหอย
เอาครับเอา สวัสดีครับ ช่องวันวสันต์นะครับ วันนี้จะมาหาแนวกินแรงนะครับ จะมางมหอยครับวันนี้ มาดูกัน นะครับ วัตถุดิบธรรมชาติ วันนี้เรากินหอย มาดูกันนะครับเก็บ เก็บหอยแซ่บบุแรง หาเบิ่งเอาเด้อติดตามเลย เก็บงมหอยวัตถุดิบครับอีสานเฮานี่แล้ว นำมันแล้วหาแนวกินแรง กินหอยกินปู ปูกุ้งหอย อร่อยอร่อย มาดูนะครับ เออ ในไห่ในนามีเบิด ครบสูตร ครับ เห็นอยู่ครับนี่หอยนี่หอย กินหอยแรงดี นี่จะเป็นหนึ่งครับ หลายขนาดนี้ มีแต่หอยงามๆ หนึ่งแก้วซีฟู้ด ตำแก้วซีฟู้ดแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ หอยโข่ง มีหอยจูบก็มี หลายใน อย่าลืมติดตามช่องวันวสันต์นะครับ เข้าไปดูเลยกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ จะมีคลิปดีๆ คลิปก่อนกินกับปูคลิปนี้จะกินหอย ดูนะครับหอย เป็นหน่วยงามๆ ตัวนี้จะเป็นหอยโข่งตัวนี้ อันนี้เป็นเซอรี่ แก้ว
เอาแล้วครับตอนนี้ขึ้นเตาแล้วนะครับโอ้โห วันนี้มานึ่งหอยครับ ฮัดโถงุ่มมาเบิดมือเลยเมื่อยเมื่อย กินแซ่บมานี่มึงนะครับเด้อ มีทั้งหอยเล็ก หอยน้อยหอยใหญ่ มีครบเบิด ลังหนึ่งครับ แจ๋ว
มาดูนะครับวันนี้โอ้โห ได้กินหอยแซ่บๆนี่
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด subscribe ของช่องวันวสันต์หรือเขวันโตวันนี้มาดูน้ำจิ้มเรา อืมเบิ่งเอ้ยเป็นไงพี่น้องเอ้ย อืมแจ๋วแจ๋วแซ่บ
แซ่บอ่ะ ประกาศประกาศ ประกาศ
อืมแจ๋วเว้ย อืมลง เอา เป็นยังไงครับโอ้โหเด็กๆก็กินหอยเหมือนกันนะโอ้ยกินหอยแต่น้อยแต่แต่เล็กจังเลยอืมน้องหนุนเป็นไงขนุน
สนิทก็เอา
แซ่บบัวแซ่บบัวหนุนแซ่บต้อง แซ่บต้องเอออืมเด็กหน่อยยังกินหอยกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุกเลยได้มันนี่หอยน่ะ กินหอยแรงดีนะครับอือหือ แก้วแก้วแก้วหยองเอาจัดไป อืมกินได้ จัดมาแซ่บอยู่บ่
ครับ
กินหอยแรงดี
ใช่ผมผมก็กินอยู่
ดูนะครับตอนนี้หยองกำลังจะเปิดชิงนะครับเปิดชิงหอย อืมเป็นยังไง
เจ้า
อืมแจ๋ว
อืมอืม
ยังหนาเบี้ยนะมึงงกันนี่